ก็เรียกแท็กซี่มาจากแอปพลิเคชัน Grab จากที่บ้าน ตอนนี้ก็นั่งรถผ่านถนนเพชรบุรี บรรยากาศรถทั่วท้องถนนทั่วไปในกรุงเทพก็รถเยอะหนาแน่น ไม่ได้ถึงกับว่ารถติดมากอะไรเงี้ย ไปขับรถไปได้เรื่อยๆ ช่วงเวลาตอนนี้ก็วันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราชปี 2563 เวลาตอนนี้ 11:30 น.ส่วนใหญ่ร้านค้าบางร้านก็ปิดบางร้านอาหารก็เปิดเยอะ ตอนนี้พี่แก๊ปก็พามาจะใกล้ถึงโรงพยาบาลละ อันนี้ก็เลี้ยวจากเพชรบุรีเลี้ยวเข้าซอยถนนอโศกนะ เลี้ยวเข้าไม่กี่ร้อยเมตรโรงพยาบาลก็จะอยู่ซ้ายมือ เห็นโรงพยาบาลข้างหน้าแล้ว โรงพยาบาลที่มาในวันนี้คนเยอะนะ คนเต็มโรงพยาบาลเลย เป็นโรงพยาบาลเอกชนด้วย คนเยอะด้วย แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่อาจจะดูหลอนๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ก็ก่อนที่จะไปหาหมอประมาณ2วันก็ดูใต้เปลือกตาตัวเองว่าแบบอาการดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนที่จะมาจับเปลือกตาก็ล้างมืออย่างสะอาดก่อนนะ ล้างประมาณ2รอบ มันก็ยังมีก้อนนิดๆหน่อยๆ พอเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็บางจุดมันก็เขาไม่ให้ถ่ายรูปไม่ให้ถ่ายคลิปก็ถ่ายวิวในลิฟต์ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ย แล้วก็บรรยากาศห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีตอนนี้ก็เรียกรถแท็กซี่กลับบ้านแล้ว ก็ผ่านแถวถนนตรงป้ายรถเมล์พระโขนงนะ ดูผู้คนเดินไปเดินมา ร้านค้าก็เปิด ร้านอาหารก็เปิดปกติ ผู้คนก็ใช้ชีวิตกันปกตินะ ตอนนี้ต่ายก็กลับมาบ้านแล้ว ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ต้องเท้าความก่อนรอบแรกอะ ต่ายเป็นตากุ้งยิงตั้งแต่วันที่ 18 เมษาใช่ไหม ต่ายก็ไปหาหมอวันที่ 26 เมษา แต่หมอเขาก็ถามว่าอยากจะเจาะตา เจาะหนองที่ตาข้างเนี้ยออกไหมอะไรเงี้ย ก็เลย
บอกหมอไปว่าไม่อยากเจาะ
เราว่าแบบค่าใช้จ่ายโรงพยาบาลเอกชนมันแพงอะ ที่ไปหาหมอรอบแรกก็ได้ยา3ตัวนี้มากิน มียาลดบวม ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาหยอดตา ดีแล้วก็พอผ่านมาอาทิตย์หนึ่ง ต่ายก็เลยไปเสิร์ชดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ว่ามีโรงพยาบาลไหนที่รักษาตาดีๆบ้างอะไรเงี้ยต่ายก็เจอโรงพยาบาลชื่อเนี้ย มันน่าจะกลับหัวอยู่มั้ง ก็ไปเป็นโรงพยาบาลที่แบบรักษาตาโดยตรงอ่ะ อันนี้หมอเขาก็นัดวันจันทร์หน้าที่11วันนี้ไปหาหมอก็โดนไป ค่ารถ400ก็ได้ยาหยอดตามาขวดหนึ่ง ค่ารักษา1,200ความรู้สึกที่มาโรงพยาบาลนี้ มาเริ่มเข้าโรงพยาบาลเลยก็จะมีแบบที่แบบคัดกรองอะ จุดคัดกรองคนไข้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นทีวีมีเป็นกล้องเงี้ยก็เหมือนสแกนว่าเรามีไข้หรือเปล่าเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็ไปจุดที่2คัดกรองก็จะให้กรอกเอกสาร ว่าแบบ เรามีความเสี่ยงมาจากต่างประเทศไหมนั่นนี่อะไรก็เข้าไปแล้วก็ไปทำประวัติแล้วก็มีตรวจวัดความดันแล้วก็ขึ้นไปชั้น2ไปตรวจ ค่าวัดสายตาดู ว่าสายตาเราปกติไหมการอ่านนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่งต่ายไปถึงโรงพยาบาลวันเนี้ย ประมาณ ถึงโรงพยาบาลก่อนเที่ยงนะ เอ้ยไม่ใช่ดิเที่ยงนิดๆประมาณ 11:50 อย่างเงี้ยถึงโรงพยาบาลแล้วทำนั่นนี่นู่น กว่าจะได้พบหมอก็เกือบ บ่ายสองครึ่ง เพราะว่า หมอที่ต่ายจะเข้าไปตรวจอะ หมอเขาออกน่าจะไปพักกินข้าวอะไรเงี้ย ก็กว่าจะได้รักษาก็ประมาณ2ชั่วโมง หมอเขาบอกประมาณว่าตากุ้งยิงของต่ายอ่ะ มันหายดีแล้วอะไรเงี้ยเชื้อไม่มีแล้วแต่ว่าเขาก็ให้ประคบร้อน ต่อเนื่องไปเรื่อยๆทำทุกวันเพื่อที่ป้องกันการอาการมันกลับมาเป็นซ้ำอีกแล้วหมอเขาก็ถามแบบแปลกๆอ่ะถามว่า เราเป็นตากุ้งยิงบ่อยไหมอะไรเงี้ยก็บอกเนี่ยเป็นเมื่อ2เดือนที่แล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์ปี63ที่ผ่านมา เป็นเพิ่ง ประคบร้อนหนักมากวันละ 6-7 รอบเพิ่งหายแต่รอบนี้ต่ายรู้สึกว่า ต่ายอะชะล่าใจมากๆเลยแบบ เอ้ยประคบแค่วันละครั้ง2ครั้งคงเดี๋ยวมันก็คงหายเองอะมั้งอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจทำอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า ไปตั้งแต่วันที่18จนนี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยปาไป17-18 วันแล้วป่ะ กว่าจะแบบอาการจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ก็เลยคืออยากจะแนะนำท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดใครเป็นตากุ้งยิงแล้วถ้ามันเริ่มเป็น 2-3 ประมาณ 2 วันแรกอะประคบไปเลยอะ 6-7 รอบ ใช้ ไอ้นี่ก็ได้ เปลือกไข่ต้มร้อนๆหุ้มด้วยผ้าสะอาดสะอาดเงี้ย เอามาประคบตา แต่ถ้าใช้แบบต่ายมันก็จะเปลืองหน่อยนะ ใครจะมานั่งต้มไข่ทุกวี่ทุกวันอะไรเงี้ย ของตอนนี้ของต่ายใช้แบบสำลีชุบน้ำร้อน พอแต่ว่าก่อนที่จะเอามาประคบตาเราต้องล้างมือให้สะอาดมากๆก่อนนะ ประมาณ2รอบ พอมาประคบตาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดึงสำลีออกไปบิดให้มันแห้งแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำร้อนอีก แล้วก็มาประคบอีก มันจะได้ไม่เปลืองสำลี เพราะช่วงตอนแรกต่ายใช้แบบเปลืองสำลีมากๆเลยอย่างเงี้ย พอหลังจาก3วันน่ะ ถ้ามันไม่ดีขึ้นมันไม่หายบวมมาให้ไปหาหมอเลย อย่าไปทิ้ง ปล่อยปละละเลยเหมือนต่ายอ่ะ ไม่นั้นแบบ มันจะอาการไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่าไปรีบไปหาภายใน3วันน่ะ ถ้าประคบร้อนวันละ 6-7 ครั้ง ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 15 นาที 10-15 นาทีอ่ะ ถ้ามันไม่หายบวม มันยังเจ็บตาอยู่ อาการไม่ดีขึ้นหลังจาก3วันเนี่ย รีบไปโรงพยาบาลหาหมอทันที อย่าปล่อยปละละเลยแบบต่าย แล้วมันจะเสียค่าใช้จ่ายแบบจุกจิกมากอะ รอบแรกไปหาหมอ แล้วต่ายก็ไปตรวจอัลตราซาวด์เนื้องอกมดลูกด้วย มันก็ปกติหมด โดนไป 5,000 จ้า รอบนี้ก็โดนไป 1,200 รวมค่ารถเบ็ดเสร็จ 2,000 พอดีจ้า ไปกลับ คือไม่อยากนั่ง ไม่ได้ว่ากระแดะไม่ได้อะไรนะ แต่แบบ คือไม่อยากนั่งรถสาธารณะ พวกรถเมล์ รถสองแถวอะไรเงี้ย ก็เลย อยากซื้อความสะดวกรวดเร็วความสบาย แล้วว่า private หน่อย นั่งแท็กซี่ไปกลับอะไรเงี้ย คนขับแท็กซี่เขาจะได้มีรายได้ด้วยไง นั่งไปกลับจากที่บ้านประมาณ100กว่าบาท แต่ก็ให้เขาไป200บอกไม่ต้องทอน เขาจะได้มีรายได้เสริมในการขับรถแท็กซี่อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็มาเล่าประสบการณ์เรื่องตากุ้งยิงรอบที่2 ก็อยากจะแนะนำ ไม่ว่าคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์มากหรือน้อย ก็ถือว่า ต่ายมันเป็นประสบการณ์ที่ต่ายเจอโดยตรงอะเนาะ เราก็ลืมบอกมันมีช่วงแบบ ที่จะ เข้าไป ไอเนี่ย เข้าไปตรวจตาก่อนที่จะเจอหมอ หมอเขาก็จะวัดความดันสายตาใช่ไหม ก็จะมีพยาบาลเขามาหยอดตาสองข้าง โอ้ เขาก็บอกจะแสบนิดนึงนะ นิดนึงนะคะ พี่น้องฮะ แสบจนแบบว่า ข้าพเจ้านี่ลืมตาไม่ได้เลย โอ้โห สุดยอดเลย แล้วก็นั่งแช่แป๊บหนึ่งอะพยายามลืมตาแล้วมันลืมไม่ขึ้นอะไรเงี้ย เหมือนหยอดให้มันแสบๆแล้วหมอเขาจะได้ดูลูกตาเราได้แบบชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างงี้มั้ง ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน เอาไว้มาพบกับคลิปหน้าคลิปตอนใหม่ๆ จะทำคลิปอะไรยังไง เดี๋ยวก็ดูกันในคลิปหน้านะท่านผู้ชม บ๊ายบาย